หนึ่งบาทหงส์ปีสองห้าสองศูนย์พศที่ระบุหนึ่งบาทวัดปีสองห้าสองห้าเป็นเหรียญใหญ่เหรียญสุดท้ายของอันนี้นะคะต่อจากนี้ไปก็เป็นเหรียญเล็กๆปัจจุบันค่ะหนึ่งบาทวัดและหนึ่งบาทหงส์ป้านาถรับซื้อเหรียญละ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ หนึ่งบาทห้าสิบสตางค์นะคะเน้นย้ำราคาไม่แพงราคาถูกมากป้านาถถึงได้บอกว่าทุกคนอย่าเพิ่งขายนะใครคิดจะขายเหรียญนี้อย่าเพิ่งขายนะเก็บไว้ก่อนเพราะราคาตอนนี้ถูกมากหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์เท่านั้นป้านาถเขียน พิมพ์ไปว่าเอ่อมีคนถามมาว่ารับซื้อเท่าไหร่ใช่ไหมคะป้านาถก็เขียนไปว่าบาทห้าสิบ บาทห้าสิบเขาก็เข้าใจว่ารับซื้อห้าสิบบาท ป้านาถก็เลยเอ๊ะจะเขียนยังไงที่ให้คนเข้าใจเพราะบางทีเขียนเขียนได้สั้นไงคำว่าสตางค์ตอนท้ายเขียนไม่พออะไรเงี้ย บาทห้าสิบ เขาเข้าใจว่าป้านาถรับเหรียญละห้าสิบบาท เมื่อก่อนป้านาถเขียนว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เขาก็เข้าใจว่าเขียนรับเหรียญละร้อยห้าสิบ ตอนหลังเขียนไม่เอา หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วเอาบาทห้าสิบ บาทห้าสิบ ก็มีคนเข้าใจว่าป้านาถรับห้าสิบบาท ป้านาถก็ยังนึกเอ๊ะจะสื่อสารจะพิมพ์ยังไงถึงคนถึงจะเข้าใจบางคนนะนะคะเป็นบางคนเขาจะได้เข้าใจรายละเอียดเพราะว่าเขาไม่ได้ดูคลิปป้านาถอื่นๆคลิปอื่นๆคลิปรายละเอียดต่างๆเขาไม่ได้ดูหรอกเขาดูเฉพาะ คือคลิปเดียวเขาเข้าใจแบบนั้นเลยค่ะรายละเอียดอื่นเขาไม่ได้ดู ป้านาถก็จะเขียนส่วนมากจะเขียนว่าหกสลึงแล้วกันเนาะหกสลึง เออบาทรับซื้อเหรียญละหกสลึง ก็คงจะเป็นอื่นไปไม่ได้แล้วเนาะคงจะไม่เข้าใจผิดไปอย่างอื่นแล้วหกสลึง ง่ายดีบาทห้าสิบเขาเข้าใจว่าเหรียญบาทรับห้าสิบบาท เขียนว่า หนึ่งจุดห้าศูนย์ เขาเข้าใจว่ารับหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ะต่อไปนี้ต้องเขียนว่าหกสลึงแล้วกันหกสลึงง่ายดี หกสลึงบาทห้าสิบตังค์อะนะคะหกสลึง ถ้าถ้าเขียนว่าหกสลึงถ้ายังเข้าใจเป็นอย่างอื่นอีกป้านาถก็ไม่รู้จะไปหาคำอะไรมาเขียนแล้วล่ะป้านาถป้านาถอะรู้นะคะบอกได้คุยได้ แต่อธิบายให้คนอื่นเข้าใจแบบนี้แหละค่ะเอ่ออธิบายไม่ถูกนะคะทำให้คนเข้าใจผิดนะคะเป็นความผิดของป้านาถแหละที่สื่อสารออกไปแล้วแล้วคนฟังเขา เข้าใจคลาดเคลื่อนนะคะการการสื่อสารของป้านาถอะไม่ แต่ป้านาถก็จะพยายามทำให้ชัดเจนอะนะคะป้านาถอย่างที่ป้านาถบอกอะป้านาถชัดเจนที่สุดอันไหนรับราคาเท่าไหร่ อันไหนรับรับราคาเท่าไหร่รับไม่รับป้านาถบอกเลยนะคะอย่างชำรุดแบบนี้อย่าส่งมานะคะเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะก็บอกกันไปเลยเนี่ยค่ะอย่างนี้นะคะถือว่าชำรุดชำรุดแบบนี้อย่าส่งมานะคะนะคะเป็นภาระป้านาถนะคะ ค่ะไม่ต้องส่งมาหรอกเก็บไว้ดูเหอะนะคะเอาล้างสนิมออกนะคะแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกหลานดูนะคะพอส่งมามันก็ไม่มีราคาราคาก็เท่าหน้าเหรียญเท่านั้นเหรียญสิบบาทก็ได้สิบบาทเหรียญห้าบาทก็ได้ห้าบาทเท่าหน้าเหรียญนะคะเพราะฉะนั้นเหรียญที่เป็นชำรุดผุนะคะอย่าส่งมาค่ะเก็บไว้เถอะเหรียญที่ส่งมาจากสงขลานะคะก็จะมีเหรียญดีบ้างชำรุดบ้างเป็นปกติแต่เขาเข้าใจค่ะเขาจะเขียนมาเลยว่านะคะเนี่ยค่ะเดี๋ยวป้านาเอาให้ดูนะ ว่าเขาเขียนมาจริงไหมเนี่ย เขียนมาเลยนะคะเหรียญในรายการที่ส่งค่ะหมายเหตุนะคะเหรียญเก่าชำรุดตัดได้เลยครับเห็นไหมน่ารักที่สุดเลยเขาเข้าใจนะคะเข้าใจวิธีการขั้นตอนแสดงว่าเขาดูคลิปป้านาถเป็นประจำนะคะเขาเป็น เอฟ ซี ของป้านาถ แท้จริงเป็น เอฟ ซี ที่แท้จริงดูคลิปเป็นประจำเขาจะรู้เลยว่าเอ่อเหรียญชำรุดนะคะขายต่อไม่ได้นะคะอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะนะคะแบบนี้ชำรุดแน่นอนเนาะ อย่างเงี้ยขายต่อไม่ได้ก็ให้เท่าหน้าเหรียญหน้าเหรียญเขาหน้าเหรียญเขาหนึ่งบาทและเหรียญแบบนี้ป้านาถก็เอาไปคืนกรมนะคะคืนกรมในราคาหน้าเหรียญ คืนกรมเท่าเท่าเท่าหน้าเหรียญหนึ่งบาท เพราะเอาไว้ก็ไม่ได้แล้วถ้าอย่างนี้นะคะไม่ควรเอาไปเก็บไว้กับรวมกับเหรียญอื่นๆเพราะสนิมเขาจะลามไปเหรียญอื่นด้วยนะคะก็เอาแยกออก แยกออกแล้วก็เอาไปคืนกรม ค่ะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยเขาลามเขากินกันมานะคะเนี่ยเห็นไหม เขาอยู่ด้วยกันเห็นไหมเขาลามแล้วเขากินกัน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเป็นสนิมแบบนี้ต้องแยกออกเลยค่ะแยกออกจากกันเลยแยกออกจากไปไปไปให้เขาอยู่ลำพังเลยอย่าไป ยุ่งกับเหรียญอื่นสนิมเขาจะลามไปกินเหรียญอื่นนะแปลกเนาะสนิมเขาลามได้เนาะ เหรียญนี้อ่าให้ได้ค่ะให้แล้วกันเนาะ ทั้งสองเหรียญก็จริงๆเขาก็ชำรุดแหละแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะหมายตีชำรุดทั้งหมดเลยแล้วจะเหลืออะไรใช่ไหมคะ เราก็ต้องอารมณ์มารวยกันได้บ้าง ค่ะเอาเป็นว่าเหรียญครุฑนะคะรับซื้อทุกเหรียญทุกครุฑทุกเหรียญที่เป็นเหรียญครุฑนะคะเริ่มต้นที่ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละ ครุฑบาทหนึ่งเจ็ดรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทครุฑเฉียง สองสองสองศูนย์รับซื้อเหรียญละสิบบาทครุฑตรงรับซื้อเหรียญละ ยี่สิบบาทครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละ ครุฑเก้าเหลี่ยมรับซื้อเหรียญละสามสิบบาทแท้ไม่แท้ไม่รับเหรียญ ครุฑ สิบบาทสองสีรับซื้อแปดสิบบาทเหรียญนี้ค่ะเหรียญ ห้าบาทเรือหงส์ ห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์ รับซื้อเหรียญละ เจ็ดบาทนะคะเท่ากับห้าบาทอื่นๆส่วนสองห้าสามหนึ่งรับซื้อยี่สิบบาทค่ะ ก็มาดูอันนี้อันนี้ก็จะเป็นเหรียญบาทวัดบาทหงส์ ราคาเดียวกันนะคะ บาทห้าสิบสตางค์ ป้านาถพิมพ์ไปบอกนะคะว่า เขาถามว่าเหรียญนี้รับซื้อเท่าไหร่ป้านาถก็บอกว่าบาทห้าสิบสตางค์เหรียญละหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์ ใช่ไหมคะเมื่อก่อนนะป้านาถเขียนว่าหนึ่งจุดห้าศูนย์เขาเข้าใจว่าป้านาถรับซื้อร้อยห้าสิบบาทป้านาถก็ไม่เขียนแบบนั้นแล้วค่ะเพราะกันป้องกันการเข้าใจผิดป้านาถก็เลิกเขียน หนึ่งจุดห้าศูนย์ แล้วป้านาถเขียนว่าบาทห้าสิบสตางค์แต่ก็ยังมีคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นห้าสิบบาทเออป้านาถก็ไม่จะเขียนยังไงอะค่ะป้านาถไม่รู้จะเขียนยังไงที่สื่อสารออกไปแล้วให้คนอื่นเขาเข้าใจง่ายๆ